โอเคจุด C
Autopilot mode enabled.
จุดปะทะอยู่หลังเกาะแน่นอนพี่จะเข้าในหรือว่าหลังเกาะ
อืม หลังเกาะ
โอเคไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยเรือดำน้ำมันก็ระเบิดไกลอยู่นะ
อะฮะ
เออไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เรือดำน้ำขนาดนั้นนะเมื่อกี้ตำแหน่งที่ลงอ่ะ โดนทุกเม็ด <laughs> โดนไปสามเม็ดอ่ะ
โอ้โฮ
ตอนแรกนึกว่าแบบมันต้อง โดนแบบเป๊ะพอดีกับเรือมันถึงจะระเบิดอ๋อเปล่า มันแค่เข้าเข้าใกล้มันก็โดนละ
เออ มึงจะไปก็ไปด่ะ
มีเรือดำน้ำอยู่ข้างละลำ บอดข้างละสาม ลาดสอง แล้วก็
Good luck and fair seas.
พิฆาตสาม โอเคดูดี
<chuckles> ใครกดไม่รู้ กูกดสวน
เฮ้ยทะเลสงบ ลมดีและทะเลสงบใช่ลมดีและทะเลสงบแต่รู้ไหมล่ะนี่มันคือสงคราม
กูกด
<laughs> นั่นแหละพี่รู้เปล่านี่คือสงครามพี่ เราอยู่ในสงครามเรือรบ
มึงส่องไปที่เกาะดิ มีใครยิงกันไหมล่ะ
ไม่เกินสองนาทีเดี๋ยวมันก็ดุเดือดแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่เกินสองนาทีเดี๋ยวก็ดุเดือดแล้ว
ได้
มา
นั่นนะ โผล่หัวมาแล้ว
โอ้ยบอส
อุ้ย บอ ส
Autopilot mode disabled.
เลี้ยวเลย
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
จัดไปก่อนหนึ่งชุด ตามยุทธวิธี
ถอยนะ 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 กูจะตีวง
ผมก็ตีเหมือนกันอย่าบอกนะ ไอ้ไม่โดน ผมยิงต่อปี้ไปแล้วชุดหนึ่งถ้ามันไม่เลี้ยวหลบมันก็โดนอ่ะ น่าจะไม่โดนแล้วล่ะ โผล่ไปจ้าเอมาเลยเหรอ เอาแล้วมันไม่แตก
โอ้ยสัตว์ เออ อะไรวะ แล้วทำไมกูแตกเฉยอ่ะ
เลือดมันเยอะกว่าพี่ไง
แล้วมันทนตอปี้กูไปสองลูก
เลือดน่าจะเยอะกว่าพี่
โอ้
งงเลยมันไม่แตก
ไอไก่
พี่ว่าผมลำเดียวสู้กับบอสได้ไหมเนี่ย
ได้ ถ้าเข้าใกล้มากพอ แล้วมันไม่ได้ยิงมึง
จะเหลือเหรอเข้าไป
เผื่อมันมั่วๆกับตัวอื่นอยู่
<laughs> ไม่มั่วไม่มีกระสุนออกมามั่วเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เล่นทามิยาต่อก็ได้วะ
รีโหลดเสร็จพอดีโอเค ใช้สูตรพี่เชาก็ได้วะ ลองดูลองดู
โผล่หัวมาปุ๊บเลี้ยวใส่ด้านข้างเลยบับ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 
Smoke generator started. Anti-aircraft gun crews are on full alert.
สโมกไปแล้วเนี่ย ยิงใครอยู่หนอ
แตกไหม
ใบพัด มันไม่แตกมันไม่แตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมยังมีอีกข้างหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ สามดอกก็ สามดอก
มาแล้ว อุ๊ย รู้สึกว่าจะเหมือนเกือบ อ้อ โดน โดน ป๊าก ป๊าก
เรียบร้อย
<chuckles>
Enemy battleship destroyed. Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
เอือ ๆ ๆ
เกือบไปละเกือบไปละ
เคี๊ยะ ๆ ๆ ๆ
เกือบไปละ เมื่อกี้ถ้าพี่สังเกตผมใช้ทุกอย่างที่มีเลยพี่
เออ
<laughs> สักเพิ่มความเร็วทั้งสโมก และโชคดีที่ว่ามันยิงก่อนมันยิงเปิดก่อนแล้วมันติดเขาหมดเลย
<chuckles>
สวัสดีเพื่อน ลายพลอยใช่นะนึกว่าหมาลาย <laughs> หมดแล้วอ่ะ มีแต่
อะไรอะ
มีแต่อยู่ฝั่ง A หมดเลยอ่ะฝั่งนี้ไม่มีละ เนี่ยเรือผมจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ชนชน ชน ชน <chuckles>
แล้วผมตั้งเลี้ยวซ้ายเอาไว้อะมันวิ่งอัตโนมัติไง
เออ
เพราะไม่งั้นมันจะอ้อมขวาเหมือนลำอื่นแล้วเหยื่อมันอยู่ทางซ้ายผมก็เลยตั้งเลี้ยวซ้าย ไปเล่นกับไอ้ เก้ากิโลข้างหน้า ยิงก็พอไม่ต้องต่อปีหรอกอิงอ่ะ ไม่โดนด้วยนะ เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้น เรียบร้อย
Team has taken the lead.
บอสเจอบอสว่ะ เอ้ามีเรือดำน้ำไปรุมบอสเรา วะ
Torpedoes to port.
อือ ๆ ๆ
เอ้ย
Autopilot mode disabled.
ไม่โดน ยิงมาตอนไหนยิงมาก่อนตายเหรอ
อือ
<laughs> มี
น่าจะ
มีสั่งเสียก่อนตายด้วย
สักเม็ด
<laughs> ไม่โดนแล้วนะถ้าโดนนี่เกือบแตกเลยนะ
อือ ใช่
เผลอๆก็แตกกันนะเม็ดเดียวเลย บอบบางเกินเรือ โอเคแลกมาด้วยความเร็วสามสิบเจ็ด
เร็วกว่าเรือกูอีก
ก็เรือผมแต่งเต็มแล้วอ่ะ ดำน้ำดำน้ำเจอดำน้ำละเจอดำน้ำละ หยดหยอดไปก่อน ยิงไม่โดนหรอกยิงไปงั้นแหละ หยอดทางโน้นนิดทางนี้หน่อยเฮ้ยอะไรวะ อ่ามันจ้องจะเล่นคุณอ่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่ามันจ้องจะเล่นผมวะ เอาดิ จ้องจะเล่นฉันเหรอ อันฉันเคลียร์ประจันบานแกไปก่อนเลย หนึ่ง แอบหลังด้วยนะแอบหลังด้วยนะพี่นะ
แหม
มันแอบหลังเรือใหญ่เลยนะ แล้วโผล่มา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 แล้วอากาศหมดอากาศหมดโผล่มาแล้ว
Our victory is in sight.
<chuckles>
อ้ายโดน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 ล็อกเป้าโดนล็อกเป้า
อืม
เอาดิเอาตอปี้ไปชุดหนึ่งโดนไปแล้วนั่นน่ะ
หมดก่อน
โอเคได้ไม่เป็นไร
Smoke generator started.
สโมก มา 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 เฮ้ยปืนขวาไม่มี มันยิงตอปี้ข้างๆไม่ได้ผมรู้
แต่ผมยิงได้ <chuckles>
แต่ผมกด G ได้ดีไงล่ะ ผมกด G ได้เข้าใกล้กด G เลย